โจทย์โจทย์เขาว่ายังไงคะพี่เว็บบอก
ไม่ได้มาจับไมค์ในฐานะนักร้องอย่างทุกทีนะคะ แต่คราวนี้ค่ะ เมื่อทวัชพล ฟงบุญสิริ นักร้องนำวงสครับ เปลี่ยนโหมดมาอวดอีกตัวตนหนึ่งในฐานะศิลปินนักวาดภาพนะคะ ในนามป๊อปดับค่ะนำผลงานชื่อว่ากรรม ภาพสีอะคริลิกเรียบง่าย ตีความได้ตรงไปตรงมาว่ากรรมก็คือการกระทำที่หมายถึงการลงมือวาดภาพสื่อความสนใจในศาสนาและก็ปรัชญาช่วงนี้โดยเมื่อยสครับค่ะ เป็นหนึ่งใน สี่สิบ ศิลปิน ร่วมจัดแสดงผลงานในนิทรรศการ My First Art ให้พื้นที่กับศิลปินในการขายงานไซส์เล็กค่ะ ด้วยราคาที่จับต้องได้ในหลักพัน เพื่อชวนให้นักสะสมหน้าใหม่ ได้ลองมามีก้าวแรกกันดูค่ะ
ผมว่า พ เพื่อน ๆ ผมก็เริ่มแล้ว บางคนครับ แล้วผมรู้สึกว่า มันพูดยากนะ มันอยู่ที่เกณฑ์คนเห็นคุณค่า แล้ว แต่ผมรู้สึกว่า คือถ้ามันอยู่ถูกที่มันก็มีคุณค่าอยู่ดี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อืม ผมรู้สึกว่างานศิลปะมันก็ อย่างผมเนี่ย ผมก็เป็นว่าสมมุติผมเข้าบ้านเนาะ แล้วผมเห็นมุมที่ผมชอบ รูปที่ผมชอบ อะไรเงี้ย มันก็เยียวยาจิตใจผมนะ มันอาจจะเหมือนน้องสาวผมเล่นกับแมวมั้ง มันจะเป็นความรู้สึกแบบเนี้ย
My First Art ค่ะ รวมผลงานศิลปินดัง และส่วนหนึ่งเป็นหน้าใหม่นะคะวัยเพิ่งจบการศึกษากันเองค่ะ แต่ว่าหันมาทำอาชีพศิลปินเต็มตัวกันแล้ว สร้างงานขายตั้งแต่หลักสิบหลักร้อย อย่างเช่น ชิ้นงานออกบูธค่ะ ในรูปแบบของที่ระลึกนะคะ ของสะสมโปสการ์ดงาน art print แต่กับงาน art piece ก็นับว่าต้องเป็นชิ้นพิเศษค่ะ ที่มี story ทางใจ แล้วก็เป็นงานที่ศิลปินเองหมายมั่นว่าทำแล้วทำถึงนะคะ อย่างเช่นผลงานของเมทัศน์แก้วดำค่ะ ในนาม Cerebrum Art Original ศิลปินวัย ยี่สิบสี่ ปีที่มากับงาน digital collage เลือกรูปที่มีความหมายถึงการเริ่มต้นเข้ากับธีมนิทรรศการมาเป็นจุดขายค่ะ ประสบการณ์ในฐานะศิลปินก็พบมานะคะว่ายุคนี้มีนักสะสมหน้าใหม่ เริ่มเห็นได้ตั้งแต่วัย teen เชื่อว่าสื่อก็มีอิทธิพลต่อความสนใจในโลกศิลปะนะคะ ในวัยใกล้กันยังมีศิลปินที่ใช้งานวาดมือเป็นลายเส้นต้นฉบับค่ะส่งต่อภาพบ้านในความฝัน เป็นชิ้นขายใส่กรอบนะคะ มิราสุรีรัตน์ค่ะ หรือชื่อศิลปินในนาม I Draw a House of My Friend เธอเป็นศิลปินเต็มตัวมาได้ หนึ่ง ปีนะคะ แต่แฟนคลับก็เข้ามาติดตามเป็นประจำเลยละค่ะ แม้มีช่องทางโซเชียลเป็นหลักนะคะ ก็เห็นความสำคัญในการสร้างพื้นที่ให้ศิลปินเนี่ยได้อวดผลงานกัน เพราะเมื่อต้องการขายนะการได้พูดคุยได้เห็นงานใกล้ๆ ก็จะทัดใจมากกว่าค่ะ
เหมือน เป็นช่วงช่วงแรกๆที่ที่มุกวาดแล้วก็เริ่มขายชิ้นงานมุกละเริ่มจากขาวดำก่อนใช่มันก็เลยเกี่ยวกับคอนเซปต์ My First Art ของเขาก็เป็นแบบเป็น My First Art ของมุกด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยสิ่งที่ที่ช่วยได้เยอะคือการเอางานไป exhibit สักที่อืมอาจจะไม่ต้องเป็นแบบแกลเลอรี่ใหญ่ๆก็ได้อาจจะเป็นคาเฟ่เล็กเอางานชิ้นนึงไปติดแล้วก็แบบคอนเซปต์อย่างนี้ว่าก็ทำให้คนเห็นงานเรามากขึ้นค่ะ
แล้วตอนนี้ space ตรงนั้นมันมากพอ
ใช่ ว่า ก็ก็แอบจะยังไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีมีเยอะขึ้นเหรอคะ
ก็แบบสวนดอกไม้ที่มันมีดอกไม้บานพร้อมกันเยอะๆอะไรเงี้ยเราไปญี่ปุ่นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันภาพนั้นติดตาเรามากเราก็เลยทำภาพนี้ขึ้นมาฮะประหลาดมากที่แบบงานเนี้ยมีเด็กแบบเด็กมัธยมเงี้ยเขาถามถึงงานอัดกรอบค่อนข้างเยอะเลยนะฮะจริงๆแล้วใช่
อายุน้อยสุดที่เคยเจอซื้องานของเรา
ถ้าในงานนี้เหรอฮะ
แล้วเท่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมา
อ๋อเท่าที่มาใช่ไหมฮะ เป็นมอต้นครับเป็นเด็ก เป็นเด็กเขาซื้องานอันใหญ่ด้วยนะฮะเขาซื้องานแบบ เอ สาม ใช่เขาบอกว่าเออแบบเขาชอบแบบแบบให้เห็นขนาดอะไรประมาณนี้แล้วเขารู้สึกว่าถ้าเขาเขาซื้อเล็กกว่านี้เขาจะไม่เห็นอะไรเงี้ย
มองในมุมผม สมมุติผมอยู่อุดมสุขงี้ไง เฮ้ย ผมก็ไม่ได้มาเข้าไป River City นะ มันก็เหมือน ค คือว่า ถ้า ถ้ามันมี มันมีหลาย ๆ ที่แชร์ ๆ อย่าง อ อยู่ตามมุมต่าง ๆ ก็ดีครับ อยากให้มีกิจกรรมอะไรแบบเนี้ยครับ ผมรู้สึกว่ามันดีกับเยาวชนน่ะ แล้วก็น้อง ๆ อาจจะได้เห็นว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วมันก็ใกล้ตัวมากเลย แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง มีประสบการณ์อะไรมากมาย คุณแค่มาเริ่มมาดู แล้วก็ศึกษา
My First Art นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของงาน Happening หนึ่งศูนย์หนึ่ง Art Festival ค่ะ จัดขึ้นกลางห้างใหญ่ค่ะ ศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ซึ่งศิลปินส่วนหนึ่งมองว่าการมีพื้นที่ใหม่ๆ นอกแกลเลอรี่ หรือว่าแหล่งแสดงศิลปะในเมืองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโอกาสให้ได้เข้าถึงคนในวงกว้างนะคะ งานก็จัดวันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ